คือเราก็ไม่เคยคิดเลยว่าแบบการเรียนออนไลน์มาทำให้เราเปลี่ยนสายงานสายอาชีพได้จริงๆอะค่ะ ชื่อยูโกะนะคะ ตอนนี้ก็ทำตำแหน่ง Digital Marketing ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของการยิง ad หรือว่า Optimize ต่างๆ ที่เลือกเรียนออนไลน์นะคะ ก็เพราะว่าในการทำงานของเราอ่ะมันมีเวลาที่ค่อนข้างแบบ strict อ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมในการทำงานเนี่ย การเรียนออนไลน์มันก็ตอบโจทย์ของเราในเรื่องของความที่ flexible แล้วก็เราอยากที่จะจัดเวลาเรียนตอนไหนก็ได้ ก็รู้จัก Future Skill นะคะ ผ่านทางเพื่อน เราก็เลยแบบเริ่มรู้จัก Future Skill นะตั้งแต่วันนั้นนะคะ คือเขามีหลายคอร์สมากๆเลย แล้วทีเนี้ยมันมีเป็นแบบแพ็กเกจรายปีด้วย เราก็เลยกดซื้อโดยที่เราแบบไม่ได้ลังเลเลย เพราะว่าคอร์สรายปีอ่ะมันสามารถที่จะเรียนได้แบบทุกคอร์สที่ Future Skill มีเลย จุดเปลี่ยนของการที่เราเรียน Future Skill มาปุ๊บเราเห็นได้ชัดเลยก็คือการที่เราได้เปลี่ยนสายงาน แต่ก่อนอ่ะเราทำเป็นประสานงานมาเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนไปทางด้าน Digital Marketing แต่ว่าเราไม่ได้จบทางด้านการตลาดมาเลยปอตรีเราไม่ใช่วุฒินั้น แต่เราอ่ะได้ความรู้จาก Future Skill แล้วไปต่อยอดทำให้ณปัจจุบันเราได้ทำอาชีพที่เราแบบอยากทำ ถ้าเป็นในทักษะที่เพิ่มเติมที่ได้จาก Future Skill มาค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Creative การตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการทำ Photoshop เอ ไอ เล็กๆ น้อยๆ ที่เราจะสามารถนำไอตัวความรู้ตรงนี้เนี่ยไปพัฒนาเราได้ อยากบอกทุกคนนะคะว่าใครที่ยังลังเลอยู่ก็แบบอย่าลังเลเลย เพราะว่าถ้าเกิดเฉลี่ยเป็นรายวันก็คือมันคุ้มค่ามากๆเลย ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนอ่ะแบบมาเรียนกับ Future Skill ก็ Future Skill เนี่ยแหละคือตอบโจทย์สำหรับการทำงาน